สวัสดีครับผมพี่น้อง มาอีกแล้วครับผมคลิปใส่แงบหมานเนาะ โอ้แบตกล้องกับบ่มีเลยครับนี่ ได้ถ่ายเมืองหลังแรก มาใส่หมายนี่ แล้วก็ พอกันมือเศร้าเลยพี่น้อง แบตกล้องเมิดครับผม ปลาสับคือเก่า ปักหลายเลยปลาสับเฮา ใส่หลายๆ ชึบ หลังสุดท้ายครับผม เมื่อกี้แบตหมด เดี๋ยวเจอกันมื้อเช้า แบตไม่ค่อยมีครับแบตกล่องเขา นี่เกี่ยวเข่าหมดแล้วครับ หน้าหน้าที่เขามาใส่เบ็ดหลายๆคลิปแหละครับผม เรียบร้อย กำลังตากอยู่
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับหกโมง หกโมงเช้าเลยได้ครับนี่ ผมออกมานี่นะที่หกโมงสิบนาทีครับตอนนี้โอ้ยมืดครับผม นาทีแล้วครับอากาศหนาวๆมายามเงียบน้ำกันครับผม ใส่ไว้เมื่อวานนี่โอ้ยหลังแดกบ่มีอย่างเลยครับแถวนี้ ไม่มีอะไรครับ แบตกับบ่มีครับตอนมาใส่หมู่บ้านแบตกล่อง ขาดขาดให้หาย หน้าผมมายามดงได้กบใหญ่ไป สองตัวผมเลยอยากมาใส่ครับ มันเข่าตรงไหมกบใหญ่ไหม โอ้ มีซีดีอยู่พี่น้อง มันมีกบ บ่มีครับ เดี๋ยวหาใส่ทางเก่าพุ่นเนาะ สางปีนี้ปลาไหล ปลาบอนเต็มเลย ไอ้เหี้ยบ่มีกบพ่อตัวพี่น้อง กี่ไร่แท้ แถวนี้ไหม เข่าตรงมันคือเข่า โอ้ สี่หลังบ่มีพ่อตัวเลยครับ ยามตรงกันเลยตัว มีกบไหม นี่อย่างนี้ ปลาอย่างคือตัวน้อยแต่ <laughs> ตรงกับบ่ค่อยมี ว่าสิมีกบสักตัวอยู่ในตรงไหม มาผิดหมายแล้วพี่น้องครับ วันนี้ มาผิดหม่องแล้วเฮา โอ้มีอยู่ครับ วิสอง นี่ครับผม สองตัวเลยครับ <laughs> หาหลังก็เถือก ขี้ไล่ครับแต่ ได้ตรงอ่ะ นี่กบบ่ตัว บ่มี น้ำยังหลายอยู่ครับอยู่น้ำไหนา ยาวๆ อันนี้อีกหลายครับ หลายหลังอยู่ กองเอเล่อยู่ป่าเฮา มันมีกบพ่อตัว พี่น้อง มันจะได้กบหน่อยสองตัว ขี้ไล่แท้ มื้อนี้ไหม ไหนล่างนี่ เอามี หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับผม สามหลัง แถวนี้บ่คือครับ ต้องไปหม่องใหม่ ปีนี้หมายดักหนูหลาย ดักหนู มวนแท้ละครับผมปีนี้ ปีที่แล้วบ่ค่อยมีครับ ปีนี้ผมเจอไอ้เพียบเลย กำลังใส่อยู่ บ่ทันเขากลับ ถือแต่บ่วงครับ บ่ถือครับผมปลาตายหมด มึง เฮ้ย โอ้ยมันออกได้พี่น้อง สุดท้ายครับ อุ้ยของแท้ครับหลังสุดท้ายอ่ะ ตัวงาม นี่ มาแล้ว ของแท้เรา ว่าครับพี่น้อง ยากสวยครับผม อยู่ตัวนี้ก็เข้าท่าอยู่ อ่าไว้ขี้ไล่ดอกครับสี่แต้มอยู่ครับมื้อนี้ แจ๋วอยู่ ถือว่า เดี๋ยวอยู่ได้กินครับพี่น้องครับ เงียบสิบหลัง หมองได้กับกบน้อยแหละครับปีนี้ หมองหลายๆก็มีตัวน้อยๆ เดี๋ยวจังใดไปเมืองผลงานรวมอยู่บ้านครับ เทให้เมือง เอ้ยมันหนาว อากาศหนาวโหดพี่น้อง เย็นเจี๊ยบเลยครับเนี่ย ไปครับผม ไปนับผลงานกันครับ พี่น้องครับ อุ้ยกบบ่ได้เฮาเอาปลา หลุมผมเฮ็ดไว้ นี่ เอาปลาหลุมก็ได้ตัวพี่น้องครับเบิ่งได้แบง อุ้ยตัวงาม สี่แต้มครับผม โอ้ยตาย ลงตอนเว้นผลวาเนี่ย เฮ้เอาท่าครับผม บ่ได้มายามนักเที่ยหลุมเฮา มันนะปลา หลุมนี่บ่เข้าครับ เดี๋ยวที่หาแนวมาหล่ออยู่มื้อแลง คือคือพี่น้องบ้านนี่ แถม โอ้ตัวนี้ตายสิได้ ไป ไปเบิ่งตรง โอ้ตรงเขาย่างดีย่างหลายตัวนี้ อุ้ย เสียงปลาคอใหญ่ครับ โอ้ยปลาคอ โอ้โห อุ้ยอุ้ยปลาคอมันท่านได้ลงครับ มันอยู่ทางนอก เดี๋ยวละ ไล่มันลงก่อน โอ้โห พี่น้อง บ่เดี๋ยวแนวมาใส่ครับผม ต้องกลับไปเอาแนวมาใส่ก่อน ปลายังเยอะ โอ้โห ปลากำลังลงครับผม เดี๋ยวไป กลับไปเอาแนวมาใส่ครับ อืมตัวนี้ก็งามครับผม หลังสุดท้าย <coughs> บ่ถือก บ่ถือก นี่สอง อันนี้หนึ่ง สี่แต้มครับผม งานเฮา โอ้ปลา ปลาหลุม นี่ คุ้มค่าอยู่ครับผม อืม มีไหม แก้ว ตัวนี้งามครับ เอาฝากอุ้ย ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดล้างใจครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เลยทั้งปลาเลยทั้งกบครับมันนี่ มาตรฐาน อุ้ย